ครับวันนี้เป็นวันที่เราจะมา ปล่อยภาระของเราทิ้งไป วันนี้จะเป็นวันที่ตัวเราชาร์จแบตครับได้เติมพลังขึ้นมาใหม่ วันนี้จะเป็นวันที่ตัวเรานั้นได้ลืมนะครับในอดีตที่ผ่านมาตลอดสัปดาห์ที่มันเหนื่อยล้าที่มันเกิดปัญหา ขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้เจอกับพี่น้องในวันนี้ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆท่านอีกครั้งนะครับวันนี้ในช่วง เวลาต่อไปนะครับจะเป็นช่วงเวลาของ คำพยาน และเพลงพิเศษ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากพี่น้องในคริสตจักรของเรานะครับที่จะ ขึ้นมาเป็นคำพยานนะครับ เราจะเริ่มต้นนะครับตามลำดับอายุดีไหม <laughs> ตามลำดับอายุแล้วกันเนาะนะครับ เอางี้ดีกว่านะครับคนนี้นานๆขึ้นมาทีหนึ่งนะครับผมมั่นใจเลยว่าหนุนใจแน่นอนนะครับขอเชิญพี่เอ็มครับพี่เอ็มครับขึ้นมาเป็นคำพยานครับ ครูนะครับเป็นเป็นคุณครูดนตรีนะครับสำหรับ อนุชนของเรานะครับ
สวัสดีครับ ครับ ก็ ขอบคุณพระเจ้าผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาขึ้นเป็นพยาน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้เดินทางกลับบ้านไปนะครับ ก็ ได้ทำการจองโรงแรมไปนะครับ ก็ ก็ได้ในราคาแค่ สองร้อย ต่อคืน จากราคา หกร้อย กว่าบาทครับ ก็ ขอบคุณพระเจ้าผมสำหรับการทำ ในชีวิตของผม แล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับแผนการการจัดเตรียมของพระเจ้าที่ เราไม่เราคาดไม่ถึงว่าเราจะได้มา เพราะว่า วันนั้นไปเราก็ ไปเยี่ยมคุณครูที่โรงเรียนเก่า แล้วก็ไปทีนี้ ในใจเราคือเราคิดว่าเรา ต้องการเอกสารตัวหนึ่งที่เราก็ไม่รู้ไม่ได้บอกครูว่าเราต้องการจะได้ตัวนี้ เราไปถึงปุ๊บ ครูบอกว่าครูเตรียมมาให้แล้ว เรา เราคือเราเราตกใจมากเพราะเราไม่ได้คุยกันล่วงหน้าอะไรกับครูเลย เราแค่อยากไปเที่ยวหาครูเฉยๆไม่มีอะไร แต่ครูเตรียมเอกสารมาให้ครบทุกอย่างแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้ามากผมสำหรับการจัดสรรจัดเตรียมทุกๆอย่างในชีวิตครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบคุณคำพยานนะครับเกี่ยวกับ ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับที่พระเจ้านั้นได้ทรงจัดเตรียมในทุกๆอย่างเราเชื่ออย่างนั้นไหมอาเมน อาเมนเราเชื่อนะครับว่าทุกๆเหตุการณ์พระเจ้านั้นอนุญาตให้เกิดแล้วพระเจ้านั้น มีพระพรมากมายอยู่เบื้องหลังอาเมนนะอาเมนนะครับขอ เชิญท่านต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเพลงพิเศษนะครับในวันนี้ขอเชิญพี่โอปอครับ
ในในว่าเรียงลำดับตามอายุอะ
ฮะ
แสดงว่าอายุน้อยสุดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ปกติผมก็เป็นคนที่ขี้อายมากๆเลยตั้งแต่เด็กๆแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงผมทั้งชีวิตนี้ แล้วก็ชีวิตหน้าด้วยที่เราจะได้รับกัน คือชีวิตนิรันดร์ ก็ผมมีบทเพลงเพลงหนึ่งที่ไม่ได้ร้องนานมากเลย แล้วก็ แล้วก็อยากจะมาถวายพระเจ้า คือสิ่งสิ่งที่ใจลูกต้องการ สิ่งที่ใจ ลูกต้องการ ถวายพระ เกียรติ ขอนมัสการด้วยสุดดวงใจ สิ่งที่มี อยู่ข้างใน ถวายสรรเสริญ หมดที่ลูกบูชา คือพระองค์ ให้พระองค์หมดดวงใจ ถวายทั้งวิญญาณ อยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทุกลมหายใจที่มี ทุกนาทีที่ดำรง โปรดให้เป็นตามพระทัย สิ่งที่ใจ ลูกต้องการ ถวายพระเกียรติ ขอนมัสการด้วยสุดดวงใจ สิ่งที่มี อยู่ข้างใน ถวายสรรเสริญ มนต์ที่ลูกบูชา คือพระองค์ ให้พระองค์หมดดวงใจ ถวายทั้งวิญญาณ อยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทุกลมหายใจที่มี ทุกนาทีที่ดำรง โปรดให้เป็นตามพระทัย ทำพระองค์หมดดวงใจ ถวายทั้งวิญญาณ ลูกพร้อมอยู่เพื่อสรรเสริญ ทุกลมหายใจที่มี ทุกนาทีที่ดำรง โปรดให้เป็นตามพระทัย ให้พระองค์หมดดวงใจ ถวายทั้งวิญญาณ อยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทุกลมหายใจที่มี ทุกนาทีที่ดำรง โปรดให้เป็นตามพระทัย ครับขอบคุณพระเจ้าครับ
อา เพราะไหมครับพี่น้อง เพราะนะ เพราะมากๆเลยนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่โอปอมากๆนะครับ ก็ พระองค์ครับได้เพิ่มของประทานให้แก่ทุกๆคนนะครับที่รักษาและก็ อยู่กับ เขาเรียกว่าใช้สิ่งที่มีอยู่เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับพี่โอปอนะครับที่มีใจในการที่อยากจะรับใช้แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นที่จะมีเครื่องเครื่องดนตรีหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะครับที่ฝึกไปเรื่อยๆและพระองค์ก็ทรงมอบของประทานให้ดีมากยิ่งขึ้นเพื่อถวายเกียรติแก่พระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่โอปอมากๆนะครับยังมีอีกหนึ่งท่านครับสำหรับคำพยานในช่วงท้ายนี้ นะครับผมก็ ขอเชิญ น้องลูกหยีครับ
สวัสดีค่ะ เรียกชื่อไม่ถูกเลยค่ะ หนูชื่ออะไรนะคะ
ลูกหยีคนสวยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นคำพยานนะคะ ถึงการรักษาของพระเจ้านะคะ ก็เอ่อเมื่อวานเมื่อวานเป็นวันเสาร์นะคะ ส่วนวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ค่ะ เมื่อวานเป็นวันเสาร์นะคะ แล้วก็เอ่ออยู่ในช่วงเอ่อฝึกทำน้ำหวานขาย แล้วเราก็ได้ต้มน้ำแบบเดือดๆนะคะ แล้วก็ด้วยการที่เรายังใหม่อยู่ค่ะ เราก็ทำไม่ค่อยเป็น แล้วก็งอกแงกอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ ทำให้เราเทน้ำร้อนนะคะ ลวกตัวเอง ลวกตั้งแต่พุง <laughs> เพราะว่าพุงมันมันล้ำหน้า <laughs> มันก็ลวกพุง แล้วก็ลวกไปถึงขาทางด้านขวาหน้าขาค่ะ ก็ร้อนมาก แล้วก็ปกติอะค่ะ เราจะเป็นคนอุทานคำหยาบตั้งแต่เด็กๆมา เราก็จะเป็นคนที่ติดคำอุทานคำหยาบ แต่ขอบคุณพระเจ้านะคะ ครั้งนั้นนะพอรู้สึกร้อนปุ๊บเราร้องพระเจ้าร้อน <laughs> แล้วก็เรียกร้องกับพระเจ้า พระเจ้าหนูร้อนทำไม <laughs> แล้วก็ แล้วก็เจ็บร้อนแสบ แล้วก็เรียก แล้วก็บอกพระเจ้าว่าพระเจ้าคะ รักษาหนูหน่อยค่ะ แล้วเราก็เชื่ออย่างนั้น แล้วเราก็ แล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไร เราก็ไม่ได้นึกถึงอาการบาดเจ็บเลยใช่ไหมคะ ไม่ได้นึกถึงอาการแสบหรืออะไรเลย แล้ว แล้วเราก็ทำน้ำไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ลืมไปเลย จนกระทั่งเมื่อเช้านะคะ พี่ พี่จิตก็ถามเราว่า เป็นไงบ้าง เราก็เป็นอะไรคะพี่ เอ้า น้ำร้อนลวกหนูนะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า เราลืมไปแล้วว่าน้ำร้อนเดือดๆอ่ะ มันลวกตั้งแต่พุงลงไปหน้าขาเรา เราก็ว้าว อัศจรรย์จังเลย พระเจ้าทรง ทรงรักษาเรา แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็เมื่อเช้าพออาบน้ำค่ะ ก็เห็นบาดแผลพุพองที่พุง แต่เรารู้สึกว่าเรา เราไม่รู้สึกเจ็บเลย เราลืมไปแล้วว่า ว่า ว่า ว่าเราเจ็บ แล้วก็ถึงขึ้นมาเป็นคำพยาน ขอบคุณความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์ ทรงสมานบาดแผลให้กับเรา แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ในยามที่เราตกใจเราร้องเรียกหาพระเจ้าค่ะ พระเจ้าก็ได้ค่อยๆเปลี่ยนแปลงและทำการอัศจรรย์ภายในชีวิต เราก็ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาเมน ขอบคุณคำพยานดีๆนะครับจากน้องลูกหยีคนสวยด้วยนะครับ ก็ เรานะครับได้มารวมตัวกันในวันสะบาโตนะครับ เพื่อมาสามัคคีธรรมกันนะครับ มานมัสการพระองค์พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อให้สรรเสริญและนมัสการพระองค์ และก็ การทานอาหารนะครับ โรงทานของเรามีเพียบพร้อมมีมากมาย แต่นั่นเป็นเพียงแค่อาหารที่ทำให้ตัวเราเองนั้นมีสุขภาพร่างกายมีความสมบูรณ์เท่านั้น แต่ชีวิตของเราจะดำรงด้วยเพียงอาหารอย่างเดียวก็หาไม่ได้ เราต้องดำรงด้วยอาหารฝ่ายวิญญาณด้วย นั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้า และวันนี้